นี่เรามานั่งกินตรง โรงพยาบาลใกล้ติดกับอะไรนะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปากน้ำปราณนะครับ ชื่อว่า ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูหมักนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้ของหญิงเป็น ข้าวมันไก่ทอด นี่เป็นน้ำซุปนะครับ อุ้ย กลับด้าน อันนี้เป็นกระดูก อันนี้เป็น
พี่เอาข้าวมันไก่พิเศษจาน
เรียกว่าอะไรบะหมี่น่องไก่นะครับ แล้วก็อันนี้เมื่อกี้ไปซื้อที่ตลาดมานะครับเป็น อะไรนะไส้กรอกอีสานกินกับพริกแห้ง
จริงๆมันมีน้ำจิ้ม
กินกับพริกแห้ง จริงๆมีน้ำจิ้มแต่น้ำจิ้มหมด
ด้วยแม่แต่น้ำจิ้มหมด
แต่กินกันเนี่ยกินกับพริกแห้งก็อร่อยดีนะครับ
เลยอดลองเลย
กับพริกแห้งก็อร่อยดีแล้วก็มี ก็คือขิงดองก็เหมือนที่บ้านเราอะมีขิงดองแต่รู้สึกเขาจะให้ขิงมาเยอะมากอะ เป็นแบบเนี้ย ครับผมแล้วก็เดี๋ยว ลองดูซิว่าไอ ไก่เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไหนขอชิมหน่อยชิมแบบไม่ต้องปรุงอะนะ ดูน่ากินเลยนะครับเดี๋ยวจะดูรสชาติหน่อย ไก่นุ่มมาก ไก่นุ่มสุดๆอ่ะ อร่อยครับ อร่อยไม่น่าเชื่อ เส้นก็นุ่ม ขอดูเลือดนะ รสชาติเลือดสดใหม่ อร่อยมากครับร้านนี้ อร่อยมาก โอเคครับผมผ่านเลยอร่อยมากใช้ได้ หญิงเอาน้ำจิ้มราดใส่ไก่ให้หน่อยนี่ ราดไปแล้วเหรอ ราดเนี้ย เดี๋ยวขอชิมหน่อย ข้าวมันไก่ทอด แป้งก็กรุบๆนิดๆนะครับน้ำจิ้มก็หวาน ใช้ได้ใช้ได้ สำหรับผมข้าวมันไก่ทอดพลอยไทยนะครับแต่บะหมี่ไก่นี่อร่อยมาก มี อะไรนะไก่เนี่ยเนื้อไก่นุ่มมาก นุ่มสุดๆดูฉีกออกมานะครับ นี่ฮะ วิ่งมาเลยทางใกล้ๆวงเวียนนะครับ ติดกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โอเค
อย่าเพิ่งกิน
อร่อยถูกใจ มีถั่วด้วย โอเค แล้ว enjoy ต่อแล้วกันโอเคงั้นก็แค่นี้ครับอันนี้อร่อยมากอันนี้พอให้ได้หญิง เป็นยังไงมั่งข้าวมันไก่ทอด
พอได้
พอใช้ได้ โอเคสรุปแล้ว
แต่น้ำจิ้มเขาน่าจะอร่อยนะ
น้ำจิ้มอร่อย
แต่ว่าไก่มัน
ควรจะ กินไก่นี่ครับไก่ต้ม น่าจะดูโอเคกว่าไก่ทอดว่าไหม เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าไหนอร่อยไม่ค่อยได้กินไอ้ไก่ทอดนะ โอเคจบรีวิวแค่นี้ครับ BerboyTour หลักร้อยสวัสดีครับ